สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบเพื่อนออกจากกลุ่ม LINE กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการลบจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของเอ่อกลุ่ม LINE นะครับที่เราจะต้องการลบเพื่อนออกกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นการตั้งค่ากันนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขีดสามขีดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของแท็บเมนูด้านบนกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าสมาชิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายชื่อสมาสมาชิกของเรากันนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการแก้ไขกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าการแก้ไขสมาชิกกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของสมาชิกนะครับ ที่เราจะต้องการลบออกกันนะครับ โดยด้านหลังเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็จะมีแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลบด้านหลังสมาชิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบเพื่อนนะครับ ออกจากกลุ่ม Facebook เอ่อออกจากกลุ่ม LINE ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่ในส่วนของหน้าแชทกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของระบบก็จะมีการส่งในส่วนของเอ่อแจ้งข้อความกันนะครับ ว่าเราได้ทำการลบในส่วนของเพื่อนคนนี้นะครับ ออกจากกลุ่ม LINE กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับ หลังก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการลบเพื่อนออกจากกลุ่ม LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับ ต้องการให้ผมทำในส่วนของคลิปแบบไหนนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะพยายามหาข้อมูล และก็ออกมาทำเป็นคลิปให้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ